สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับเนาะ วันนี้นะครับผมก็พอดีนะครับ ก็ได้มีเวลานะครับ อ่าตอนเช้านะครับ ผมตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ก็ไปรับสับปะรดนะครับเพิ่งมานะครับ อ่าเพิ่งมานะครับ ไปรับสับปะรดเพิ่งมานะครับ แล้วก็ อ่ามาถ่ายน้องปันฝันเนาะนะครับ วันนี้ก็ อ่าลองนะครับอ่าทดลองนะครับ ทดลอง ทดลองนะครับ ใส่อ่าเชือกในคอนะครับเผื่อที่จะ อ่าเป็นรถพ่วงนะครับเดี๋ยวจะได้ให้แม่ให้แม่นะครับ ให้ <coughs> ให้แม่หญิงนะครับ อ่าพาเดินนะครับ เพราะว่า อ่า ครบสามเดือนนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับ ก็ต้องอ่าพาน้องนะครับ ออกไปนะครับ ออกเดินนะครับ <coughs> อ่าให้คุ้นเคยนะครับ ให้คุ้นเคยนะครับอ่าอยู่กับแม่นะครับ ว่าเดินยังไงไปยังไงเนาะนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ผมที่พ่อควานนะครับได้ อ่าใส่เชือกคอนะครับ ให้น้องนะครับให้ อ่าความคุ้นเคยนะครับว่า ว่าเชือกอยู่ในคอนะครับ ก็จะเป็น ประมาณไหนนะครับ ให้น้องรู้นะครับ ให้น้องรู้รู้นะครับ อ่านี่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ใส่ให้น้องนะครับ ก็ <laughs> นี่ใส่เชือกให้น้องนะครับ วันนี้นะครับนี่ ก็อยากออกนะครับ ตอนเช้ามานะครับ เพราะว่าได้เคยได้ออกทุกวันนะครับ <laughs> เคยได้ออกนะครับ น้องก็จะไปอ่าอยู่ที่ อ่าตรงประตูนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ไปเปิดประตูเองนะครับ วันนี้เปิดไม่ได้นะครับ เมื่อวานกับวันนี้เปิดไม่ได้ เพราะว่า อ่าพ่อควานนะครับ ได้ใส่สเกิลอยู่นะครับ <laughs> ใส่สเกิลนะครับ หรือตัว ยู นะครับอ่าหมุนอ่าไว้ล็อกนะครับ ตามไม่นั้นนะครับ น้องได้แก้แก้ได้นะครับ <laughs> แก้เชือกได้นะครับ ก็ ถอดกลอนเองได้นะครับนี่ เริ่มเริ่มที่จะรู้นะครับ <laughs> เริ่มที่จะรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าน้องได้ออกนะครับ ได้ออกทุกวันนะครับ ได้ออกสามสี่ห้าวันนี้นะครับ น้องได้ออกนะครับ ก็เลยจะจะรู้เรื่องหน่อยนะครับเนาะ อ่า ก็เป็นหวัดนะครับอ่าพ่อควานในเป็นหวัดนะครับ อ่าไม่สบายด้วยนะ อ่า ก็ลงน้ำได้อ่าหลายวันแล้วนะครับ <laughs> พ่อควานลงน้ำสามสี่วันแล้วนะครับอ่าพาน้องอ่าลงอ่างนะครับแต่น้องยังไม่กล้าลงนะครับอ่าเมื่อวานก็เย็นด้วยนะครับก็เลยเป็นหวัดนะครับไม่สบายนะครับวันนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นยัง ไอ้ไหน คุณเคยยัง นี่ก็เริ่มเริ่มนะครับเริ่มที่จะรู้นะครับว่าเดินยังไงนะครับไม่ให้เหยียบเชือกนะครับ <laughs> อ่าตอนใส่ ประมาณห้านาทีแรกนะครับเดินไปก็ขาหลังก็จะเหยียบเชือกนะครับ <coughs> โอ้ที่นอนเนี่ยปูให้นอนทำไมเป็นแบบนี้ ฮะ ปานขวัญ โอ้ปานขวัญ ปานขวัญเอ้ยปานขวัญ โอ้ปานขวัญ เดินเล่นวะ มันถูอะไรพ่อเนี่ยฮะ น่ะน่ะน่ะ น่ะ น่ะ เดินเล่นไว้ เล่นที่นู่นเด้อ ปานเอ้ย ไปเล่นเชือกอะไรอยู่ตรงนู้น โอ้ปานขวัญ ปานขวัญเอ้ยปานขวัญ เออ เออ ก็ <coughs> วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่ใส่นะครับให้ ใส่เชือกไว้ในคอนะครับให้น้องได้ลากสักหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วค่อยอ่าพาน้องเดินเดินนะครับเนาะในได้เดินกับแม่นะครับว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าวันไหนนะครับผมที่จะอ่าพ่อควานนะครับก็จะพาแม่หญิงนะครับกับอ่าน้องปันฝันนะครับออกเดินนะครับเนาะก็เดี๋ยวก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะไลฟ์สดให้ดูเนาะนะครับผมก็ อ่าช่วงนี้นะครับยังนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่นะครับ อ่าช่วงนี้ยังนะครับที่จะอ่าพาน้องเดินนะครับเนาะนะครับให้ อ่าเดี๋ยวพ่อควานนะครับให้น้องได้ชินก่อนนะครับชินกับเชือกนะครับก็ไม่เกินนะครับสามเดือนให้น้องครบสามเดือนนะครับเนาะ อ่าน้องครบสามเดือนนะครับแล้วก็จะได้พาน้องได้ออกเดินนะครับเนาะ อ่าตอนนี้ก็สองเดือนกว่านะครับยังไม่ถึงสามเดือนนะครับสามเดือนวันที่สิบสามนะครับ แล้วก็จะได้นะครับให้น้องนะครับผมออกมาตักบาตรนะครับแล้วก็จะได้เดินนะครับเนาะ ก็ตอนนี้นะครับตาเริ่มแดงแล้วนะครับตาเริ่มแดงนะครับเริ่มจะนิ่งแล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่เช้านะครับยังไม่นอนเลยนะครับ <laughs> จนพ่อควานนะครับเอาสับปะรดมานะเอามาถึงนะครับก็ยังไม่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็ใส่เชือกให้ด้วยนะครับนี่ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะ อ่าพาน้องได้นอนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะมานอนหรือจะไม่มานอนฮะ <laughs> นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามน้องด้วยนะครับเนาะนะครับก็ฝาก อ่าช่วย ฝากติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมเนาะทุกคนเลยนะครับเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับเนาะ นี่นะครับ อย่างนี้วันนี้ยังไม่ได้ออกจากคอกนะครับ <laughs> ตื่นเช้ามานะครับก็ได้ทำความสะอาดเสร็จนะครับน้องก็เลย อ่าไปรออยู่ตรงประตูแล้วนะครับเพราะว่าได้เคยได้ออกนะครับ <laughs> แต่วันนี้ยังไม่ได้ออกนะครับเนาะ ก็ <laughs> วันนี้รู้สึกว่าอากาศจะเย็นๆหน่อยนะครับ ก็อาบน้ำจะไม่ได้นะครับอาบน้ำยังไม่ได้นะครับลงอ่างไม่ได้นะครับ เพราะว่าเย็นเหลือเกินนะครับ ก็วันไหนร้อนๆนะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะพาน้องลงไปลงอ่างนะครับลองดูนะครับว่าจะลงหรือไม่เนาะแต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าจะ อ่าอากาศจะหนาวนะครับเย็นๆอยู่นะครับลงไม่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะนะครับ <laughs> อ่าอย่าลืมนะครับวันนี้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับเนาะนะครับมา อ่าไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์เนาะนะครับผมที่ อ่าหาคะแนนนะครับผม อ่าเก็บเล็กผสมน้อยนะครับผมที่จะทำนะครับอ่า อ่ากระท่อม กระท่อมนะครับ ให้กับแม่ควานพ่อควานนะครับ ได้อยู่นะครับ ดูแลน้องนะครับ อ่าได้เฝ้าอยู่ดูแลน้องนะครับ อ่าทั้งสามเชือกนะครับ เนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดตามนะครับ อ่ากดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับ ผมก็สวัสดีครับ